Lost cause, a fast five, she ain't taking any prisoners, and she's just playing. Loading the bullets with my blood in the round. Yeah, she's a sweet six shooter. She knows.
โอเคนะครับก็ขอสวัสดีผู้ชมท่านอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็จะแนะนำ Anime เช่นเคยนะครับนะก็คลิปนี้ก็ทำไว้นะสักนิดนึงนะเพราะว่าไม่ได้ลงคลิปกันนานก็เลยทำให้อีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับผมนะก็ Anime เรื่องนี้นะบอกเลยว่าเพิ่งจะอัพจบมานะผมก็ไม่ได้ดูหรอกนะแต่เห็นว่ามันเป็น Anime ใหม่ก็นะแนะนำไปเถอะนะฮะเพราะว่ามันเป็น Anime ที่ยังไม่เคยแนะนำนะก็เลยจะมาแนะนำมั่งนะฮะซึ่ง Anime เรื่องนี้นะชื่อว่า Shoujo-tachi wa Kouya wo Mezasu นั่นเองนะครับก็มี หนึ่งถึงสิบสอง ตอนเป็นซับไทยเนี่ยนะครับแล้วก็มาดูส่วนของเรื่องย่อของเมซุสุกันบ้างนะครับซึ่งเรื่องย่อเขียนว่าบันทาโร่นะครับชายผู้ไร้ฝันและความต้องการในอนาคตจนกระทั่งเพื่อนของเขาซายุกิต้องการให้เขาช่วยกลุ่มของเธอในการผลิตเกมจีบสาวซึ่งเขาไม่เคยเล่นมาก่อนนะครับคือเรื่องย่อมีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับคือมันมีเท่านี้นะฮะก็ไปดู trailer ก่อนเลยนะครับผม